เจ็ดโดขอเสนอพ่อมดเคลเวอร์เพบริการเติมเกมที่สายเปเกมวางใจที่สุดการันตีจากผู้ใช้บริการจริงมากกว่า300,000คนสะดวกรวดเร็วพร้อมให้บริการตลอด24ชั่วโมงเพื่อเป็นการสนับสนุนผมอย่าลืมใส่โค้ดเจ็ดโดสอลดเพิ่มได้อีกเปให้คุ้มเปให้ฉลาดต้องที่เคลเวอร์เพได้ตกงานล้เฮียตัวเดียวแม่งทำได้ทุกอย่างอ้าวังก็มีตัวใหม่แล้วเนะพิ่งเห็น แค่จะมินเลอร์คอมเลยเนี่ยคันยูริคอนโคตรอคูบีคนเดียวเลยไม่ไม่ไม่ Don't miss me too much นี่ เฮ้ยโคตรเชี้ยโคตแดนแล้วนะสัตว์อัดอัดโอ้โหเฟดไอ้เฮียเอ,อ้ยทำมิ่งมึงโคตรดีแต่ยิงไม่ได้เลย Player standing. All missiles away. Back in a flash. A little help. A little help. Oh, here we go. Let's see. มิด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 แค่อดัดอดัอดอดัอดเอ้าวโดนอะไรวะเนี่ย โอ้ข้างหลังมาก่อนหนก มิดมิดมิดอุ้ยโอ้โหโดนหัวเฉยอะไรวะเห็นอะไรวะโอ้โหนัดเดียว Wait, wait, wait. My ultimate is ready. Bring them down. One down. There. Enemy spotted. being. Reloading. Ah, Doing a thing. Oh, no! Easy to my. Adapt or die. Spike planted. Slowing them down. Going out Wave crashing Zone is down Line them up I'm going in you oh, missiles away Wave crashing <laughs> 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 One enemy remaining Oh last player standing be right back no time all missiles away i'll find you be right back oh. Oh. back here low down one enemy Out. remaining spike down a ay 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 just taklip reloading i think that was to the end going to fall back here one by one. <coughs> oh, enemy remaining. Got Spike down. B. gonna fall back here. Spike bike down mid Three suppressed slowing them down doing a thing <laughs> bye, -bye. Last player standing. Wait, yeah, Spike planted. Oh, hi, Miss me too much. อ้อยไม่โดนมีพุช <c oughs> มีอีกนะ <c oughs> บีลิงบีลิงอะลอดัดบจะเล่นลองเลย <c oughs> น่าจะมาด้วยกันหมดอะโคบไม่รู้ บอปบิลล um, ี่ชีชีบิลลี่บอมมันอยู่โน่นไม่ใช่หรอปะเฮ้ยอ่านขาดอ้าวแล้ววิ่งอย่างนี้มันไม่ได้ยินหรอมันก็ได้ยินดิ Oh. Oh. Doing a thing. One enemy remaining. Didn't wanna join your friends, huh? Reloading. Bed enemy just broke. We can stand around เอาให้มันคิดว่ามีแฟงตัวเดียวไง tower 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 ไม่รู้ว่ะดูไอจีอยู่ โอเคเออี่ตายแล้วไไอกูฆ่าไปเนาะ้กูได้หยิบโทรศัพท์เเนาะ โอ้โหแอสคาลิงเฮ้ยกูกูทีพีมาเจอวันน the ี้กี <h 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 oh, ่คนสวยเออเออทีละคนสองคนแดีกว่ากูวิ้งอ้าวไฝสังงันกู Last player standing. Oh, yeah. Wrong going on. Be right back. Wave crashing. Slow down. Th I'm all out. Careful. Back side, back side. In Careful. One backside, one backside. One on the defensive line. One Pete, one Pete, bro. I'm bye. Oh, my by Spike down A. Gonna fall back here. Yeah. Enemy spotted A. One enemy remaining. I planted. Enemy bye bye. are right, Uh, enemy uh, I mean last one. I think you Go ahead. Stand your ground! you oh. Oh. <coughs> The, <coughs> to the fuck? I do, I do. My ultimate is ready! I Come on up! <coughs> <am> <coughs> flooding them! <coughs> <coughs> i แ e ที hey. <expand. S 1> See, ้เเชื ed, uh, ่กูหาบอมไม่เจอเอโอ้โหอินพิดอินพิดอ่าชัดกัน โอ้ขโมยปืนไปทีมกูทีมกูดูซัมติงลัสกายอาร์ตลัสกายอาร์ตที่กัดเอาวิกเคนเพิ่มตามฮาร์เบอร์ you can go 에미เน่ันี้ยหัวจะปวด ไอ้แยแพนฟอร์เอเมนเสือกมาเล่นแบ็คไซด์กูงงพีว่ะไอ้มันบอกโอเคด้วัไอ้ยตอนทีกูได้ยินกูลัวไม่ทันมั้งเนี่ยเนี่ยดูดิเบลอไอเซตโกเอเมนย

เนี่นี่แม่งนี่แม่งโคตรโง่ว่ะดันเด้อดิมาอยู่นี่หมดแล้วเพื่อนโอ้โหไม่คิดจะโยกคันเรือทียเพื่อนเรามันเอาสุด ไปสู้มันถ้างั้นเออโดนแฝงอีกเก่งแล้วนะตัวนึงเดี๋ยวกูอ่ะสโลให้เยอะจังวะไม่มีโอ้แม่เอ้ยกูต้องหันไปยิงแฟร ไม้วิตสุดซเดี๋ยริเรียบไดเขาไ่นโดยเตก my bike down and A <laughs> T -t <laughs> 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 defenders win uh.